สวัสดีตอนมืดๆนะ เพิ่งกลับจากตลาดนัดมานะครับ ตลาด สังกะสี วันนี้ก็จะมา แกะ power bank เก่า เอาแบตเตอรี่ มา ทำเป็นไฟ โซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ที่มีกับมีดนะมีดปลายแหลม ปลายแหลม บางตัวมันก็แงะยากอยู่ แต่ก็แงะง่ายอยู่นะ ซื้อมา อันเล็กอันละ20ใหญ่30 บาท เรามาเริ่มแงะกันเลยครับ มีความสุขที่ได้แงะ <laughs> แงะแล้วมีความสุขแงะไปเลยครับ ตอนแงะต้องระวังมือสักหน่อย ตอนนี้แงะไปแล้วนะ แบตเตอรี่กำลังชาร์จอยู่ แงะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูมาวัดไฟดูว่ามีไฟหรือเปล่า บางทีแงะไปแล้วครับ แงะมาแล้วไฟไม่มีสักโวลต์สักนั่นเลย เราก็จะมาทำการชาร์จถ้าเกิดชาร์จแล้วมัน เก็บไฟไม่อยู่ มันก็ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวมาลองแงะสักอันหนึ่ง มันค่อนข้างจะแงะยากสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวลองตัวสีขาว จะมีตะเข็บของมันอยู่ตะเข็บ เรามองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมีตะเข็บของมันอยู่นะ เราต้องแงะตรงตะเข็บของมันนะ ค่อยๆแงะนะครับ ค่อยแงะระวังมือนะ นี่ เริ่มอ้าวแล้ว ออกแล้ว นี่หลุดแล้ว เนี่ยมันจะเป็นรอย ตะเข็บของมันอยู่นะมันเป็นฝาปิดมีเขี้ยวล็อกอยู่ ด้านในก็เป็นแบบนี้ แบตเตอรี่พวกนี้บาง power bank บางยี่ห้อก็ใช้แบตเตอรี่เกรดถือว่าดีอยู่ บางรุ่นก็ มันไม่ค่อย แบตเตอรี่ไม่ค่อยมีคุณภาพ เราจะเลือกเอาตัวที่ มันมีไฟ ถ้าเกิดตัวไหน วัดแล้วไม่มีไฟเอาไปชาร์จแล้วมันไม่เก็บไฟแล้วก็ไม่เอานะ เดี๋ยวก้อนนี้จะลองวัดไฟดูว่ามัน มีไฟกี่โวลต์ วางไว้ก่อน ชื่อช่องก็บอกอยู่แล้ว ก้อนนี้มีไฟอยู่ที่ 0.6 โวลต์นะครับ 0.6 โวลต์ อันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองไปชาร์จดูแล้วก็มาวัดดูใหม่ ถ้าเกิดว่าบางก้อนนะมันชาร์จแบบแกะมาแล้วก็วัดไม่มีโวลต์ไม่มีอะไรเลยก็ ให้อย่างนั้นนะ เสี่ยงที่จะใช้ไม่ได้ ถึงชาร์จได้ก็มันก็ไม่เก็บไฟนะ ตัวนี้ถือว่ายัง ใช้ได้อยู่ เราลองไปชาร์จแล้วก็มาวัด แรงดันดูใหม่ แล้วก็จะมาแกะอีกก้อนหนึ่ง ผ่านไป นี่ก็จะเอาตัวสีดำนะ เป็นสีดำ สีดำก็แงะลักษณะเดียวกัน นี่ก็เป็นตะเข็บ <coughs> ตะเข็บแล้วก็แงะตรงตะเข็บ <coughs> ค่อนข้างจะแน่นพอสมควร ออกแล้ว ตอนนี้เป็นก้อนสีฟ้า เนี่ย ก้อนสีฟ้า แง้มออกมาให้เห็นแล้ว หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดไฟดู ตัวนี้ได้กี่โวลต์ไม่รู้ เดี๋ยวลองวัดไฟดูก่อน ถ้ามีไฟก็แสดงว่านะ ชาร์จแล้วมันยังเก็บประจุได้ แบตเตอรี่ก็ใช้ได้ ตัวนี้ 0.8 โวลต์ 0.8 โวลต์แล้วทำการชาร์จ ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ว่า power bank เก่าเขาไม่ได้ชาร์จไฟ เป็นของมือสองไปเลือกซื้อมา บางตัวมันก็ยังน่าจะใช้ได้นะ มันมีไฟเปิดไฟฉายยังติดอยู่ก็มีบางตัว แต่เราไม่เอาแล้วครับ เพราะว่ามันคงจะบอร์ดชาร์จคงไม่ค่อยดีแล้ว บอร์ดตัวนี้มันนะฮะ เราจะไม่เอาแล้ว เราจะเอาแต่ถ่านอย่างเดียว นี่ก็ตัดออกนะครับ